สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามากินมาม่าต้มยำค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ส่วนเครื่องเคียงของเราก็มีแตงเนาะค่ะ นี่ค่ะ แตง นี่เนาะค่ะ ลูกใหญ่เด้อค่ะคุณนะ <laughs> คุณนะใหญ่อีหลีเด้อค่ะอืมนี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือกินกันเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน ข้าวเที่ยงเด้อค่ะนี่ <laughs> มาเลยค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ แซ่บค่ะ อืม มาเด้อค่ะ หิวข้าวเด้อนี่ค่ะ อืม ครับ มาค่ะ ฮ้อนเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตกค่ะ วันศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์ที่สิบเก้าเนาะค่ะเนาะ สิบเก้ามิถุนาเนาะค่ะ ฝนตกค่ะ อยู่ญี่ปุ่นเนาะค่ะ ไซตามะค่ะ อืม ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนของญี่ปุ่นเนาะค่ะ ช่วงนี้ หน้าฝนก็สิไปไสมาไสยากเลยเนาะค่ะ กินกันเลยค่ะ มาค่ะ อืม ค่ะ อืม มาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะ ข้าวเที่ยงเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ <laughs> ข้าวเที่ยงเป็นมาม่าเนาะค่ะ <laughs> แซ่บ มาม่านี่มาม่าสองห่อแล้วค่ะ <laughs> ก็เลยล้นถ้วย ใกล้เบิดแล้วค่ะ สอง สองห่อค่ะ แพ็คนี่นี่ มีห้าห่อแล้วค่ะ แพ็คหนึ่ง อันนี้สองห่อ อันนี้ห่อหนึ่งเป็นสามห่อแล้วค่ะ เนี่ย แพ็คหนึ่งห้าห่อค่ะ ต้มไปสองห่อค่ะ สิเบิดแล้วค่ะ อืม ค่ะ มาม่าเฮาก็เบิดเลยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ